สนับสนุนโดยยูโรเค้กอร่อยทุกที่ทุกเวลา
ป่วนไม่เลิกเขมรบุกทำพิธีในปราสาทตาควายด้านชาวกัมพูชาอัดฉีดแหลกเดินแจกเงินเรียวให้ทหารคนละ สองพัน เรียวพร้อมลูกอมสองเม็ด
สทดังเมืองนครปฐมเดือดไม่พอใจหนุ่มดับเพลิงมาขอชนแก้วตบหน้าหันอีกฝ่ายคว้าขวดจะฟาดถูกลูกน้องสทชักปืนรัวยิงดับคาร้านคาราโอเกะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับเข้าสู่ข่าวเย็นอมรินทร์นะคะ วันนี้วันจันทร์ที่ เจ็ด เดือน เจ็ด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ อยู่กับพี่ปุ้ยวสมนค่ะ
ปอนสรันรักครับ
และจอยสจีค่ะ
วันนี้หลายคนบอกอุ้ยช็อปตั้งแต่เช้าเลย
โอ้เจ็ดเดือนเจ็ดค่ะ
เออวันดีนะฮะ
เลขดีนะคะ เดือนดีด้วยนะคะส่วนคุณผู้ชมที่ติดตามเรื่องของไทยและกัมพูชายังคงมีความเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องต้องบอกจริงๆว่าตอนนี้ทางฝั่งของทหารกัมพูชา
ครับ
เขามียุทธวิธีในการใช้เหมือนกับเป็นสร้างคอนเทนต์
ครับ โอ
อืม
สร้างคอนเทนต์เพื่อที่จะบางคนบอกเอ๊ะมันเป็นการยั่วยุทหารไทยหรือไม่
้
ค่ะ
โอ้
เพราะอย่างกรณีที่ผ่านมาล่าสุดวันที่ ห้า กรกฎาคม มีนักท่องเที่ยวชาวกัมพูชาเขาขึ้นมาเที่ยวทางฝั่งของปราสาทตาควาย
ครับ
อืม
แต่ปรากฏว่ามีสัญลักษณ์ คือก็เอาผ้าพันคอมาแล้วก็ไม่เป็นไรเนาะ
ค่ะ
อืม
แต่ผ้าพันคอมีสัญลักษณ์ของธงชาติกัมพูชาแล้วเขาก็ชูโบกอยู่นั่นแหละ
อ๋อนี่ไง เหมือนปักลงไปที่ผ้าพันคอ
อ่าทีนี้ทางฝั่งของทหารไทยก็เลยบอกว่าขออนุ
ที่คุณโรมบอกเนี่ยจากที่สังเกตนะตอนนี้เนี่ยก็คือฝั่งไทยเราเองเนี่ยประตูด่านเนี่ยเราเปิดนะแต่ว่าทางฝั่งกัมพูชาเองเหมือนกับยังปิดอยู่เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยก็ต้องมีการเร่งการเจรจาให้คลี่คลายโดยเร็วที่สุดนะครับ
อืม
ค่ะ เป็นเรื่องของการควบคุมการเปิดปิดนะคะ ทางฝั่งของไทยยังไม่จบนะคะ เกิดประเด็นดราม่าเกิดขึ้น เมื่อมีเพจดังเพจหนึ่งค่ะ เขาไปเห็นว่าทางฝั่งของกัมพูชาเตรียมที่จะขึ้นทะเบียนมรดกโลกต่อยูเนสโกปี สองพันยี่สิบหก เกี่ยวกับเรื่องของประเพณีการแต่งงาน
อ๋อ
เออถ้าพูดแบบนี้ก็ก็ไม่เป็นไรนี่ประเพณีการแต่งงานของแต่ละชาติมันก็แตกต่างกันไปอยู่
ครับ
ค่ะ
แล้ว แต่ปรากฏว่าเขาไปเห็นว่า
แรงแรงเหมือนกัน
ค่ะ
นะคะอ่ะคุณผู้ชม
ตอนนี้ก็โต้กันไปมาอยู่นะฮะในโซเชียลก็ด้วยเหมือนกัน
ค่ะ
คุณผู้ชมช่วงหน้าอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนครับมาตามกันต่อนะครับสำหรับเหตุการณ์เดือดที่นครปฐมนะครับเมื่อสทดังเมืองนครปฐมเดือดไม่พอใจหนุ่มดับเพลิงมาขอชนแก้วครับมีการตบกันอีกฝ่ายคว้าขวดจะฟาดถูกลูกน้องสทชักปืนรัวยิงดับคาร้านคาราโอเกะส่วนอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่บุรีรัมย์ครับเมื่อผู้ชายคนหนึ่งเมาฮะบุกงานขึ้นบ้านใหม่แล้วใช้ปืนตบหน้าชาวบ้านรวมถึงทำร้ายเจ้าหน้าที่ตามมันต่อช่วงหน้าครับ
ลัคกี้นากา มิติใหม่ของอาร์ตทอยที่เป็นมากกว่าของสะสม พร้อมนำเอกลักษณ์ไทยสู่สากลด้วยการออกแบบที่ผสานความมงคลและศิลปะได้อย่างลงตัว เป็นเจ้าของได้แล้ววันนี้ในช่องทางออนไลน์ ร้านอาตงช็อปและร้านหนังสือนายอินทุกสาขา
ดำดำยาแก้ไอแอลทีน้ำดำตราเสือดาวบรรเทาอาการไอขับเสมหะ
นี่เลยยาแก้ไอตราเสือดาวรสน้ำผึ้งผสมมะนาวแก้ไอขับเสมหะชุ่มคอยาแก้ไอต้องตราเสือดาว
ลัคกี้นากา นาคาจตุมงคล
แดงแป๊ดเลยเป่าดิ เครื่องเสียเปล่าวะ
ไม่เสียหรอกหน้ามันแดงเพราะมันกินเบนโตะเผ็ด
คลุกวงในผมพัชระสารพิมพา
ผมอิทธิพันธ์บัวทอง
คลุกวงในถามตรงถามจริงพบแขกรับเชิญสุดพิเศษ พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐชัยมงคลชัยรบรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐในประเด็นการตัดสินใจครั้งสำคัญของ Old Soldier Never Die คลุกวงในคืนวันจันทร์ที่ เจ็ด กรกฎาคมนี้เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีทางอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่
อมรินทร์ทีวี
บ้านและสวนแฟร์มิดเยียจัดใหญ่จัดเต็มเพื่อคนชอบช็อปครบจบทุกหมวดที่บ้านและสวนแฟร์มิดเยียแล้วพบกันวันที่ หนึ่งถึงสิบ สิงหาคมนี้ที่ไบเทคบางนา
เคลียร์ ซุปเปอร์วิตามินสิบเท่าสดชื่นมั่นใจ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เคลียร์
อร่อยคำติดคำจนรำคาญขอเช็คฟันปลอมให้พร้อมก่อน
ลดปัญหากวนใจด้วยครีมติดฟันปลอม Polident Max Hold and Seal ใหม่ติดแน่นนาน สิบสอง ชั่วโมงลดเศษอาหารติดใต้ฐานฟันปลอมได้ ห้า เท่าก
ล้าเคี้ยวกล้ากิน
ผู้แท้ฟันปลอมเลือก Polident
แดงแป๊ดเลยเป่าดิ เครื่องเสียเปล่าวะ
ไม่เสียหรอกหน้ามันแดงเพราะมันกินเบนโตะเผ็ด
สนับสนุนโดยข้าวเกรียบ พี อาร์ Big Bag อร่อยเข้มเต็มซอง ปิดผมขาวง่ายๆไม่แห้งเสียโอเคเฮอร์เบิล
หยุดพักการเมืองไว้ก่อนนะคะพาไปที่เหตุอาชญากรรมที่จังหวัดนครปฐมกันบ้างอันนี้คือใหญ่ทั้งคู่
ครับ
ฝั่งหนึ่งเป็นดับเพลิงอีกฝั่งหนึ่งเป็นสอทอคือก็ไปเที่ยวคาราโอเกะกันนะคะและหลังจากนั้นฝั่งดับเพลิงก็จะไปขอชนแก้วกับสอทอสอทอบอกอุ้ยอารมณ์ไม่ดีไม่อยากจะชนแก้วกับใครทั้งสิ้นหลังจากนั้นทะเลาะกันมีเรื่องจนกระทั่งมีการยิงเกิดขึ้นและมีคนตายค่ะ